มีเด็กบ้านไหนนะที่ติดหมอนติดผ้าห่มติดตุ๊กตาเหมือนลูกสาวบ้านนี้บ้างหอบไปไหนมาไหนจนเน่ามากแม่ทนไม่ไหวจนวันนี้ได้เวลาพาน้องมาอาบน้ำแล้วนี่เลยซักแห้ง
ตา แม่ มา
KIKUYA สาขา The Walk เกษตร-นวมินทร์เป็นร้านซักแห้งมาตรฐานญี่ปุ่นมีประสบการณ์มากกว่า 60 ปีเลยเชียวรับขจัดคราบได้หลากหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตารองเท้ากระเป๋าแบรนด์เนมหรือว่าเสื้อผ้ารวมถึงชุดเครื่องนอนและคาร์ซีทเด็กเขาก็รับด้วยนะบอกเลยว่าซักได้สะอาดมากตุ๊กตาเน่าตัวโปรดของลูกๆตอนนี้ได้ฟื้นคืนชีพสีสันสดใสแล้วเขามีรับประกันความเสียหายของการซักด้วยนะและมีบริการรับส่งผ้าถึงบ้านเลยบอกเลยว่ามีผลงานที่การันตีความสะอาดเยอะมากและตอนนี้เขามีโปรโมชั่นซักเครื่องนอนลดทันที
รอง ที่นี่ และ
10% และยังมีโปรสุดคุ้มสำหรับการซื้อคูปองด้วยนะไม่ว่าจะเครื่องนอนเลอะตุ๊กตาเน่าหรือกระเป๋าสกปรกคาร์ซีทหนูๆหรือเสื้อผ้าคู่ใจอย่าลืมให้ KIKUYA ซักแห้งสัญชาติญี่ปุ่นดูแลให้นะคะ